สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานละร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ Ragnarok Landverse Ragnarok MT นะ ฟรีเธอสายฟรีก็เล่นได้สร้างรายได้นะ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 64 นะ อันนี้เราก็ว่าถึงเรื่องกิจกรรมนะ กิจกรรมอันแรกที่เราเพิ่งทำไป EP ที่แล้วก็จะเป็นกิจกรรม เขาเรียก quest หลักก่อนนะ เราต้องทำ quest หลักก่อน แล้วถึงทำรายวันนะไปย้อนไปดู EP ที่แล้วได้นะครับ อันนี้ แล้วส่วน quest รายวันก็คล้ายๆกันนะ ก็คือไปที่ NPC ตัวนี้นะอีธานนะ ก็คือเขาก็จะให้ไปฆ่าแจ็คนะ ฆ่าแจ็คแล้วก็ฆ่า วิปเปอร์นะไม่รู้มันเรียกชื่อหรือเปล่านะ แล้วก็รับ quest รับกิจกรรมนะไปดูกันนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ก็คือมันจะมี4 quest รายวันเนี่ยก็ฆ่าแจ็คนะ ฆ่าแจ็คก็10ตัวนะ แล้วก็เอาของจากแจ็คนะ ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น quest ฆ่าแจ็ค10ตัว แต่จริงๆมันอยู่ที่เดียวกันหมดนะ ฆ่าแล้วก็เอาของจากแจ็คนะ quest 2นะ แล้วก็ฆ่าวิสเปอร์นะ10ตัวนะครับ จริงๆก็อยู่ที่เดียวกันนะ แล้วก็เอาของจากวิสเปอร์ จริงๆมันมี4อันนะครับ แต่มันน่าจะขึ้น4นะ เดี๋ยวดูสิ มันขึ้น4อันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเหมือนเดิมนะ ไปตามล่า ไอ้นี่กันนะ จริงมี quest เหมือน quest อันนี้ด้วยนะ นี่นะ มันก็จะมี quest นะ ตืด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 เนี่ยนะ โอเค ไป เอาไปตามล่ากันเลย ไม่เคยทำ quest หนึ่งและล็อกเวอร์ชันนี้มาก่อนเลยนะ ไปเราก็จะไปตามล่ากัน ของชิ้นแรกออกจากเมืองเนี่ยได้ลูกอมมาเลยนะแน่ เฮ้ยกว่าจะถึงนะน่าจะตีได้เยอะอยู่ จึ๊ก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  เฮลมีช่วยด้วย จะวิ่งแล้วนะพวกนี้เนี่ย ไม่ทันแล้ว อ่ะมาแล้วป่า ไม่รู้จะเก็บได้กี่ชิ้นนะจะครบเลยหรือเปล่านะ แจ็คแจ็คแจ็คฝันแจ็ค ปุ๊บปั๊บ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  โอ้ยยังไม่ทัน มันจะวิ่งก่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้อีก2 ที ไปไปไปเดี๋ยวมันมาฆ่าเรา โอ้โหได้แล้ว ฟันปั๊บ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  แน่ ใกล้ละใกล้ละ <laughs> ใกล้เลิกเล่นแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปนี่ก็ 7:05 น.แล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปทำคลิปโตอีกนะ จะไม่ทันฟันวิ่งละ ไป ฟันตัวเต็มหลอดเลยไม่ค่อยตายส่วนใหญ่จะวิ่งก่อนโอ้ย ฉันรอดไหมเนี่ย เฮ้ยได้ ฟันปั๊บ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  เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เก็บฟักทองกับลูกอม ไหน เฮ้ย ปั๊บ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 นี่ แน่ มาและเจอแร่ก็ขุดไป ตัวล่างมันขุดเหมือนกัน ขุดไป เดี๋ยวรอก่อน แล้วค่อยไปเดินฆ่ามัน <laughs> หาหินยากกว่าโอ้มันจะฟันโบ๊ะบ้าเราหรือเปล่าหนีก่อน <laughs> มันจะมาฟันเรา หนีก่อน เราเอาเม็ดนี้ก็ได้ปะ เอาเม็ดนี้ก็ได้ จะขุดได้กี่รอบนะตะกี้ยังไม่ทันขุดเลย อ๋อเหลือ16อันนี้ ได้สัก10ได้สัก10 นะขุดต่อขุดต่อ ขุดหมดหรือเปล่าใน16ก้อนนี้เนี่ย มาดูกันมาดูกัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเหลือ10เหลือ10เอาละใกล้ละใกล้ละ ตึ๊บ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 เหลือ8ครั้งไป เฮ้ยเหลืออีก6ครั้ง นะก็ขุดเสร็จก้อนนี้นะ ตึ๊บตึ๊บ ใกล้ละใกล้ละ ตึ้ง อีก2อัน เดี๋ยวไป ปึ๊บอันสุดท้ายแล้วไปเดี๋ยวไปตามล่ากันต่อ ตึ้งโอเคไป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  โอ้เจอหินอีกก้อนกว่าจะเจอเนี่ยโอ้โหผ่านมาเป็น20กว่าก้อน <laughs> มีคนไล่ฆ่าตลอดทางเลยนะ เราดูจะได้ครบหรือเปล่าอ่ะ quest ก็ใกล้ครบแล้วนะ รอ โซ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  โอ้โหโดน assassin Sonic Bow ตายเลย โอ้แต่ละคน เป็นขบวนการอ่ะไปตามล่ากันใหม่นะ ไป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  สู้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 ไปอย่าหัวร้อนเพราะเปอร์เซ็นต์เราเป็นศูนย์อยู่แล้ว ไม่เสียอะไรตอนนี้นะ แค่เสียตังค่าเลแล้วก็เดินใหม่มาขายตรงนี้ป่ะ เล16 บาทในร้าน10 บาทโอ้ค่ากำไรเกินควรนะเราเนี่ย ไปละไปละ อ่ะอันนี้เราก็ขุดแร่เต็มแล้วนะ อ่ะ quest ก็จริงๆก็ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเรามั้งเนี่ย นี่ขุดแร่เนี่ยได้ 7,000 ละนะ จริงก็ครบแล้วน่าจะครบแล้วละมั้งเพราะว่า แต่ข้างล่างมันไม่ขึ้นแต่น่าจะครบแล้ว ลองไปฟันดูก่อนแล้วกัน มันไม่น่ามีอะไร drop แล้วนะ นี่นะ โอ้โหแน่ แต่ฟันก็จะฆ่าเราไอ้ตัวท่อนไม้เนี่ย ตายไหม แต่อันนี้ไอ้แจ็คน่าจะยังไม่ครบนะ item ฟันน่าจะครบแล้ว แต่ item drop น่าจะยังไม่ครบนะ โอ้หิน ใครละ อีกนิดนึง จะบินอะไรเร็วขนาดนี้โอ้โห เซ็งเลย อ่ะมาส่ง quest กันนะแต่ว่าตะกี้ ไม่มั่นใจว่าเผลอลบ quest หรือเปล่าโอ้อย่างเซ็งเลย เซ็งเลยเผลอลบ quest ไป มันลบได้ด้วยหรอ งงมาก แน่จริงด้วย เผลอลบ quest ไปอันหนึ่ง เซ็ง อย่างเซ็งนะ อย่างเซ็งสั่งทำเสร็จแล้วเผลอลบ quest อย่างเซ็งเลย เหลือไอ้นี่เนี่ย โอ้โห อ๋อ นี่มันเป็นเวลาคูลดาวนะ ใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> ไม่น่าลบ quest เลยเดี๋ยวไป เฮ้ย ดูสิ มันเป็นรายวันนะ ก็ทำได้แค่นี้ประมาณนี้นะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ โอเค เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยมาว่ากันต่อ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย